ค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะพามาทำลาบนะคะ ลาบสุก อันนี้หมูนี่เราสับแล้วนะคะ สับแล้วรวนนะคะ แล้วก็ใส่ มีหนังด้วยนะคะ นี่หนังยายหั่นเป็นเล็ก ๆนะคะ แล้วก็ตับด้วยค่ะ ใส่ตับด้วยจ้ะ ตับสุกนะคะ หั่นบางๆ แล้วก็ ทำให้ตับนุ่มนะคะ หั่นบางๆ ลวกแล้วก็ไปแช่น้ำก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือมะนาวจ้า พระเอกของเราก็คือนี่ข้าวคั่วจ้า อ่าพริกผงนี่ทำเองนะคะ อร่อยอร่อยเลย อ่า อันนี้สะระแหน่ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้าใส่ข้าวคั่วลงไปเลย
ใส่ข้าวคั่วลงไปเยอะๆเลยจ้า
จ้าพริกผงไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าคั่วเองเผ็ด ปลา จุบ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 
เฮ็ดอะไร
มะนาวนะคะ เดี๋ยวเรา ไปเอา อ่ามาดูกันต่อจ้าทุกคนค่ะ
ล้าง
ตอนนี้ใส่มะนาวแล้วนะคะ ยาบีบมะนาวแล้วนะคะ ทุกคน อืม คนไปเลย โคเลโคเล โอ้ น่าอร่อยไหมคะ
ล้าง มันจะได้กะลาผมคือบ่หัวก็มันหมอใหญ่ค่ะ จะเครื่องหมอไปเป็น
ดูก่อนจ้า ทำลาบอยู่นะจ้า อร่อยนะจ้า ยาย ยายเอาช้อนอยู่ตรงนั้นให้หน่อย อ่า อยู่ตรงกระทะนะจ๊ะ อยู่กระทะนะจ๊ะ โอเค ยายฉันจะเอามาชิมนะจ๊ะ ชิมลาบนะคะ อืม อร่อย อร่อยจ้า ใส่หอมลงไปเลย
เขาจะกัดปูขึ้นมือจ้ะ
อืม
เขาจะกัดปูขึ้นมือ ตอนนั้นไปลูกหญ้าตัวนี้วันมันกัดแถวนี้เนี่ยเอาเดี๋ยว
มาเลยจ้า แซ่บๆน้ำกันนะจ้า นี่ น่ากินไหมคะ มีตับด้วยนะคะนี่ ตับด้วยค่ะ นี่มีตับด้วย อืม อร่อยจริงๆเลยจ้า ทำนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำลาบเอาหมูวัดชอมาแล้วก็ไปรวนนะคะ รวนให้สุกแล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีข้าวคั่ว มีพริกผงค่ะ ผงนัว แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็สะระแหน่ของเราจ้า นี่ อร่อยยั่วๆเลยจ้ะทุกคน ลาบหมูใส่ตับด้วย แล้วแต่จะชอบจ้ะ ใส่ตับใส่ไส้ใส่ กระเพาะที่ต้มเปื่อยๆก็ได้นะคะ ใส่ไส้หมูก็ได้ไส้อ่อน แล้วแต่คนชอบ
ไปล่ะเดี๋ยวมาไป
จ้ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ จ้า แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ